ใช่ไหม คุณจะไม่ ตอบเหมือน มัน มันก็ต้องมีมือที่สามนะถ้ามันมีมือที่สามมันคืออะไรอ่ะ
ปล่อยเพื่อนเรา ปล่อยเพื่อนเรา ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง
ร้องอะไรฮะ
เรามายืนหยุดขังครับ ยืนหยุดขัง ปล่อยเพื่อนปล่อยเพื่อนเราครับมีแฮชแท็กอยากโชว์ message ให้ทุกคนได้รับรู้ครับ ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองกับ save ตะวันกับแบมครับตรงนี้เพื่อนของผมเพื่อนของเราเนี่ยครับ ตะวันกับแบมอดข้าวอดอาหารครับตอนนี้หลายวันแล้วครับแล้วก็ รู้สึกว่านำได้ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลแล้วครับ อาการไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่ครับ ยังคงน่าเป็นห่วงครับ ผมก็เลยต้องออกมายืนหยุดขัง มาเป่ามาประกาศเมสเสจว่าตอนนี้มีคนอดน้ำอดอาหาร ในมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยครับว่ามันทำร้ายเขายังไงครับ
คือเรามาแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เฉยๆใช่ไหม
ใช่ครับ คือยืนหยุดขังเนี่ยครับ เราชุมนุม อย่าง <laughs> เราไม่ได้ชุมนุมอ่ะพี่เรามายืนโชว์ message เฉยๆเนี่ย
อ๋อครับ
ครับผมอยู่ในความสงบเรียบร้อยครับ แต่ตอนนี้ผมกำลัง โดนพี่ๆตำรวจขอความร่วมมือว่าออกมาข้างนอกตรงนี้ครับ
ครับ
ผมก็ทำความร่วมมือนะครับ เหลือกันแค่สองคนเนี่ยครับ
ครับขอบคุณครับ